สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย อุ้ยถึกเลขเรียงอย่างจ้า อุ้ยบ่ได้กินดอกเนาะเขาครัวลืม อ๋อเยียง แต่งหน้าแล้วทุกคนละค่ะ แต่ว่าเจ้าภาพขอเลื่อนนะคะ
อย่างไรเลยสิถ่ายรูปกับน้องมานาไปถ่ายให้ได้หยัง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะมาค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ค่ะแม่เบิ่งอยู่เฮือนทุกมื้อทุกมื้อแม่ลูกโอ้ยเดี๋ยวก็เด้อหากล่องก่อน
คุณแม่มายืนฟังนี่ได้บ่คะ
พี่ใส่เป็นไฟสีนั่น
มาจังแจ้งค่ะน้องจังหนาบ่แหลบันได
ไก่ลวกหน้า เฮือนทุกมื้อได้ใส่ไหน
มานี่ก็ได้ครับ
เห็นบ่ล่ะ
มันมืด เออได้อยู่
เนี่ย
อ่าเอ้ยเลิศหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
แม่เบิ่งซุมื้อแม่บักลา มันมาได้อลูกเด้อ
เบิ่งหนูอยู่บ่ ได้เบิ่งช่องหนูอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งช่องนี้ล่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
ช่องอันนี้ช่องครูก้าอันนี้อันนี้ช่องน้องอะไรนะ
ช่องน้องเบิร์ดบีเบิร์ด
เออเนี่ยช่องนี้ก็เบิ่ง แล้วเนี่ยแล้วก็แล้วก็ช่องครูไก่
อ่า
แม่เห็นแต่มือเขามาที่แรกคุณน่ะนำไปหาเฮือนพุ่นน่ะนำไปอยู่บ้านเด้ นำไปอยู่บ้านเด้
มาหน้าหน่อย โอ้ยเหมือนเกลือเลยนะลูกเนาะ
โอ้ยมันแจ้งโพดเบิ
บ่ได้ร่ำจ้ามื้อนี้
ร์ด
บ่ได้ร่ำซ้ำ
บ่ได้
มันแจ้งโพดมันเห็นไปเห็นหน้าน้อง
แม่ มานำมันแม่เป็นแม่กันไอ้บ่ได้ใช่
อ๋อ
จ้าแม่มานำไอ้บ่ได้ใช่เดี๋ยว
หักผมนำแหน่เด้อ
หักตัวหักตัวหักตัว
เฮ้ยสแมนว่าวปิ่นเนาะ
บอกคือว่า เอา
<laughs> สแมนปากหวานเนาะ
รักน้อยๆแต่รักนาน
เออมาเลยเลยมาน้ำไอ้เพิ่นมาน้ำไอ้เพิ่นว่าเดี๋ยวแม่จะไปหาน้องมาหน้าเด้หามเชียร์ด้วยกันเด้อเลยว่า
อ่าน
ๆอ้า
เพิ่นบ่เครียดดอกว่าแต่ฮักคนในวงนำกัน
บ่เครียดแม่น
น้องมาเนี่ย
กำลังสิไปหาว่าสิเก็บของไป
บ่ได้
สู้ๆได้ลูก
โอกาสหน้าได้จั่งสิร้องเพลงให้ฟังเนาะ
จังว่าผู้สาวมาไกลบ้านแม่มาบ้านแม่อยู่ข้างออกไปแท้เท่าไหร่
เสียดายเนาะ
เลยบ่ได้ฟังดอกกระเจียวซ้
บ่ได้ฟังซ้ำแม่ฟัง
ดอกกระเจียวได้
เอ
อยู่เฮียนทุกมื้อ
ฟังเลย
ำดอกกระเจียวบ่แม่
้ย
แม่น
ผมมาฟังดอกกระเจียวอันวะเนี่ย
บอกคนคนมาเพลงนั่นแหม
ว่าสิมาฟังอีหลีนะมื้อนี้
ไปหนังสนาน้องคนมากหลาย
มื้อนี้ว่าสิมาฟังอีหลีหน้าฮ้านบ่ได้ฟังซ้ำเว้ยได้ก่อนแล้วเนาะ เรื่องใหญ่ เรียนรัดเลยยางรัด
ครับ
โอกาสหน้ามาทางอุดรกับแม่ไปเจอกันแม่เด้อ
พ่อกลับแล้วบ่พ่อ
ไปอีหลี ไปอีหลีเองไปอีหลี ไปไปกันแล้ว
ค่ะ
แค่นี้หนีไม่ใช่มีกันเดียว
กำลังแรง
เอฟ ซี น้องนะครับ
ออร่ากำลัง
แม่เป็น เอฟ ซี ของพี่วรชัย แต่ว่าชอบน้องด้วย ก็เลยบอกพี่วรชัยว่าจะเครียดเด้อไปหาน้องก่อนก็แล้วมันบ่เครียดดอกเป็นฮักเป็นแพงกัน
สรุปงานยกเลิกตัวฝนบ่ตกแล้ว
บรรยากาศ
แม่นบ่
แต่ถ้าเหรียญมันก็เดิกแล้วแหม่มันบ่มีคนมาแล้วแหม่ ทางทางอื่นมันตกหนักอยู่เดะนี่แม่นเราแม่นเราเล่นต่อก็สิตกเดะเพราะฟ้ามันเหลื่อมอยู่ตลอดเวลา
ที่เขาเรียนมันกับว่าหยุดหรอก
ไปเอาของไปเก็บแล้วจั่งมาย่างไป แต่จะเฮามาย่างเลาะ
แม่นดอกเข้าใจค่ะกางเกงคู่เบิดแล้ว
กำลังว่าสิย่างไปหาน้องอยู่หรอกครับพี่น้องว่าเก็บของแล้วไปว่าจะไปเก็บของซอยแต่ว่าแล้วก่อนเฮาอีก
โอ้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 
เฮาลงมาทีหลังอีก
เอานี่ไปไว้รถนี่ก็แล้วละมีคนโป๊เปื่อยมีคนโป๊เปื่อย
มีคนโป๊เปื่อย
อืมกลาง
เบิกค่าแป้งหน่อยค่ะเบิกกับใครได้แต่งหน้าแล้วแต่เวน <laughs> รถบัสจอดอยู่ข้างโพนโอ้ยแฟลชมันคือบ่เปิดให้ว่าโทรศัพท์จั่งซี้ล่ะ
บริงานเลย
iPhone เป็นจั่งซี้ล่ะบ่มักเปิดแฟลชให้
ต้นโบนคนโต
เราก็จะไปนอนที่บ้านแพงนะคะโอ้ยสู่บ่เห็นรถโฮง <laughs> มันมืดพี่หลีมันมืดแฮงฝ่าออกจากนี่มันมืดหนมาแต่ทางนี่ล่ะลึกลับแฮงทางมาก็เลยไปหากินหมูกระทะในเมืองขอนแก่นดีกว่า
ไปไหนนะ
หมูกระทะในเมืองขอนแก่น
ไปด้วย
ไปด้วยยังไง
ไปด้วยสภาครับ
ครูไก่แกเอารถมาไหมล่ะ
ก็มาครับ
โอ้ยก็ชวนครูไก่ไปกินหมูกระทะไหมล่ะมันมีร้านเปิดจนถึงตีห้าเลยนะเอออยู่ในเมืองขอนแก่นแต่จะกลับขอนแก่นเลยไหมล่ะยังไงครูไก่ว่ายังไงล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มานะมานะครูไก่เพิ่นว่าจั่งใดจะกลับขอนแก่นบ่เรื่องใด
น่าจะแมนครับ
กลับนำลาวบ่บัดนี้
ครับครับ
เฮาไปหากินหมูกระทะบ่อันนี้รถบัสนะครับรถบัสแดนชายนะครับสภาก็สิห้อยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องมันก็ส่ำบ้านหลังหนึ่งล่ะค่ะแต่ละคนก็สิมีที่นอนอันนี้ก็ที่นอนนะครับก็กู้ไว้เนาะกลัวมันเปียกอันนี้ด้านหลังแต่ละเบาะก็สิสองเบาะต่อคนนะครับก็นอนไกลขาหากันจั่งซี้ล่ะเด้อไผบ่เคยเห็นก็ดีแต่ว่าหลายคนก็สิเคยเห็นแล้วล่ะวิถีชีวิตหมอลำ
บ่เคยบ่เคย
บ่เคยหยังก็เจ้าของแหมก็หมายถึงว่าอั่น
เคยมาไทยเสีย
เอฟซี โอ้ยคนเขาลงวิถีชีวิตหมอลำเยอะแล้วการอยู่บนรถบัสน่ะโอ้ยผู้ใด
มาหาจริงๆซอยลูกนี่
โอ้ยกางเกงเจ้าของใส่เจ้าของเป็นคนเมี้ยนที่เฮาหาให้จั่งใดล่ะโอ้ยโอ้ยอันนี้มันบังเนาะ
อันใดบัง
ไฟก็แฮ่งบัง มันแฮ่งมืดอยู่
เจอสักที
พี่ก็ถ่ายคลิปเสร็จพี่ก็จะเข้าขอนแก่นแล้วก็ไปนอนบ้านแพง
ครับ
จะพากันไปนอนไหนอะ เปิดห้องนอนเหรอ
ไม่รู้ว่าครู
แต่เสลภูมิก็ไม่ไกลนะ พี่จะไปนอนที่โดม แต่ว่าไปซื้อแหนมเนืองไว้แล้ว สิไปกินแหนมเนืองดีกว่า
เออผมสองคนเอาไปนอน
เอ้า ก็จั่งซั้นตั่ว หาของ
เสือกตัวนึงเหียไปใส่ งง
ก็ใส่ตัวที่มันหาเห็นก่อนก็ได้มั้ง
อืมโอเค
พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจะลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายต่อข้างล่างนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปค่ะ ลงไปกัน
เนี่ยเดี๋ยวถือไปเองก็ได้ พี่ตรงติด
ต้องมาเช็คไฟของเรา
ฮะ บ่แม่นหลังเวทีเพิ่นสิดับไฟแล้วบ่
ภาษากี่ปี จะไปส่งบ่อ
นี่ ไปส่งไส
เรือคู่ไก่
ไปติล่ะ
แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่ารถอยู่ไส
เราจอดไว้ฝั่งใด นี่รถเราก็สตาร์ตแล้ว เราก็จะไปแล้ว หั้นเดะ ถามดูว่าไปนอนไส
เขาจะไปใส่นี่กู
จะไปงานนู้นเหรอ
เขาไปใส่ ที่
ไป
ไปนอนท่ารีสอร์ทในงานบ่
แล้วเขาก็สิไปงานสิบ่ไปงานจังซี่
ข้อยสิไปนอนอยู่บ้านแพง
ผมสิกลับบ้านแพงก่อน
เออ นอนอยู่โดม
เบิ่งพัสดุอ้ายแหน่เด้อคันมีพัสดุมีหยังมานำแหน่
ได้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  เดี๋ยวไปเบิ่งให้
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันว่าอยากสิไปนอนไสก็ก็สิสู้กันไปนำทางเพราะว่าแล้วจุดปลายปลายทางมาแนว
แม่นไปนอนตอนนี้ก็นอนบ่หลับเดะ
มันก็ทันหันแหม มันบ่แม่นยามเรานอนเนาะ
เออ มันแม่นยามเรานอนพร้อม
แต่งหน้าแต่งตาพู้นแหล้ว
เสียดายยังว่า นี่พอประกาศยกเลิกก็ฝนก็เซาบ่มีแล้ว แต่ว่า โอ๊ย นี่ว่าฟ้ามันก็เหลื่อมตลอดเวลาแล้ววะ ไปกินอั่นสอดแจ้งหมูกระทะป่ะ
สังเกตอยู่ไสอีกโอ้ขอนแก่น
เอาขอนแก่น มันก็ต้องได้ผ่านขอนแก่นอยู่แล้วนะ
ว่าสิไปทางอันนี้เดะ
ไปทางใด
สิไป
กาฬสินธุ์บ่
เออ ไปเข้าทางอเมริกา
อ๋อสิเข้ากาฬสินธุ์เออเออ บ่มันมีมันมีอันนี้เดะ
มันมันก็สิไกลกว่า
ถ้าสิไปทางอุดรก็เข้าทาง อั่น นี่ศรีธาตุ
ไปทาง
แม่นบ่ มันก็สิเข้าศรีธาตุ เข้า เดี๋ยวเด้อ ถ้าไปทางนี้เข้ากาฬสินธุ์ก็ใกล้อยู่ เข้าหนองกุงศรีก็ได้
นางกรุงศรี
เออ เข้ากาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์แล้วก็ยิงเข้าร้อยเอ็ด
กาฬสินธุ์ก็มีเขาร้อยเอ็ดเนาะ
อืม
แต่ทางนั้นมันสิเป็นป่าแน่
เออ มันก็สิป่าแหน่จักหน่อย
มันก็บ่
ข้อยก็สิไป
ก็ส่ำนี้มันก็พอดีนั่นล่ะ
ข้อยไปนอนโดมมันก็จั่งบ่ได้เสียค่าเปิดห้อง
แม่น จักแหล้ว
ไปแล้วเจ๊ปอรอแล้ว ไปเจอกันที่งาน
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบาย